โอ้โห
เตยหลอกอะไรทวด
อืม
เอากุ้งมาแหย่ทวด
โอ
เอากุ้งไปหยอกช่วยอุ้ยอุ้ย
้ โห
ไม่เอาไม่เอา
โอ้หอมไม่ได้เลย เออ
ไหน
กระลิงกระลิงกระลิง
ไหนอยากให้ทวดดูดิตัวอะไรลูก
กระลิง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 
เบา
ตัวอะไรอะเตยเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรลูก
หลุดละโอ้ย แงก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 
เอาหมดสิลูก
กลัวช้าไปไหมเรากลัวแบบ slow motion เอาเอากุ้งเก็บกุ้งเก็บหน่อย เอากุ้งให้ทวดดูหน่อย
กลัวจะชอบกลัว
แต่ทวด
ชอบกลัว
ทวดกลัวเหรอทวดไม่กลัวให้ดูจิไม่กลัวหรอก <laughs>
แต่ว่ากลัวแต่ว่ากลัวจู กลัวชอบกลัว จู
พูดอะไรพูดอะไร
ตาทวดกลัวกุ้งไหมถามตาทวดจิ
กูไม่กลัว แต่ช่วยไม่กลัวเลย
ตาทวดไม่กลัวเลยเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเตยกลัวไหม
พี่ไม่กลัว
เอาพี่ไม่กลัวเนี่ย
กลัวมาก
พี่กลัวมากนะสรุปพี่กลัวหรือไม่กลัว
ตกลงพี่กลัวเหรอพี่ไม่กลัว
พี่กลัวมาก
พี่กลัวมาก
เอาไป
<laughs> ใช่เหรอ ไม่เหม็นจิ นั่งตัวชมพูพลอยทั้งวันเราอะ
กุ้งแม่เหม็น